สวัสดีครับ ผมเคครับ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับ La Primavera สวน olive ย่านบางนา จะมีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ ก็สวน olive ของเรานะครับ ตั้งอยู่ในซอยบางนาตราด สี่สิบแปด นะครับ ข้างในนี้มี olive ให้เลือกหลายร้อยต้น เรียกว่าถ้ารวมต้นทุกต้นแล้วเนี่ยเป็นพันๆต้นเลย เราลองมาดูกันนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนออฟฟิศนะครับที่เราจัดเอาไว้เพื่อดูแลลูกค้า La Primavera เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเราได้มีโอกาสไปอุทยานไฮโกรฟ เขามีต้นมะกอกอยู่ต้นหนึ่งนำเข้ามาจากเมดิเตอร์เรเนียน ทั้งสวยแล้วก็สง่างามมากๆ ก็เลยชื่นชอบแล้วก็ได้มีโอกาสศึกษา จนกระทั่งได้นำเข้ามาในประเทศไทย เพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสสัมผัสความสวยงาม แล้วก็เสน่ห์ของต้นมะกอกโอลีฟครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปชมต้นมะกอกโอลีฟในสวน La Primavera ของเรากันครับอันนี้เรามีสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ที่เป็นพระเอกของเราก็คือเป็นสายพันธุ์ยอดนิยมขายดีมาก ก็คือสายพันธุ์โอฮิบลังกานะครับ โอฮิบลังกาเนี่ยจะมีลักษณะสวยๆเลยก็คือมีใบสีเงินนะครับลำต้นตะปุ่มตะป่ำของไม้โบราณ แล้วก็เป็นไม้ที่มีเสน่ห์ตั้งปุ๊บสวยปั๊บ ต้นนี้จะเป็นต้นค่อนข้างพิเศษเลยเป็นเรียกว่าเป็นต้นไฮไลท์นะครับ เอ่อเป็นไม้ที่มี character อ่อนช้อยเป็นเป็นต้นที่มีลีลาสวย นี่เรียกว่า Millennial Sfaga นะครับ เราจะเห็นว่า character เขาชัดเจนมากเลยว่าลำต้นมีความบิดเกลียว อย่างต้นเนี้ยอายุต่ำๆต้องมี หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาเราได้นะครับ พามาชมต้นโอลีฟฟอร์มลีลาอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้น Millennial Faga ต้นนี้มีความสวยงามแล้วก็มีความสมมาตรทางซ้ายขวา ดูจากกิ่งของเขาเนี่ยเขาไปซ้ายกับขวาใกล้ๆกัน มีลีลาที่อ่อนช้อยนะครับสำหรับกิ่งของเขา เรียกว่าลีลาแปลกตา unique มี character นะครับ ต้นนี้ใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะดูราคาพิเศษให้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ คือต้นที่เราภูมิใจมากๆ เป็นไฮไลท์ของสวนเราเลย เป็นต้นสายพันธุ์ Millennial Faga ครับ คัดแล้วคัดอีกต้นนี้คัดอยู่ สี่ สัปดาห์นะครับอายุเขาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี ต้องดูฟอร์มนะครับ กิ่งก้านสาขาเนี่ยแผ่ออกไป เจ็ดถึงแปด เมตร ลำต้นใหญ่หนานะครับ มีเอกลักษณ์มากๆ เรียกว่ายูนิคมากๆเลย ใครที่สนใจ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรามีราคาพิเศษให้ครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ตอบโจทย์คนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ ที่นำเข้าจากสเปน สายพันธุ์อาเบกิน่า ต้นนี้อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อายุประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับ สูงนี่ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ อันนี้ก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะครับ ต้นนี้ มีเสน่ห์ในแบบสเปน ก็คือจะมีความดูแห้งแห้งแห้งแรงแรงนิดนึง การดูแลรักษาก็ง่ายเหมือนต้นมะกอกโอลิฟทุกๆสายพันธุ์ครับ ต้นนี้ เป็นโอฮิบลังกาเหมือนกัน แต่เป็นต้นมีความพิเศษก็คือต้นนี้อายุเยอะมากๆนะ ต้นนี้น่าจะมี แปดร้อย ปีขึ้นไป เฉียดเฉียดพันแล้วอ่ะ เนี่ยนึกสภาพดูนะครับ ตอนนี้เขาเป็นเม็ดเนี่ย บ้านเมืองเขายังเป็นยังไงอยู่ ยังคงจะเป็นผ่าทางเกวียนอยู่เลยนะ นะครับ ต้นนี้มีมีเสน่ห์มากนะครับ โอฮิบังกา สายพันธุ์ใบสีเงิน ต้นไม้โบราณ อายุ เป็นโอ้โหหลายร้อยปีมาก นานมากแล้วกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นโอฮิบังกาเหมือนกันนะครับ อายุประมาณ แปดร้อย ปี ใหญ่แล้วก็สูงมากเลยทีเดียว เวลาเราปลูกเนี่ยเราก็จะปลูกให้ได้ความสูงประมาณระดับนี้ เพื่อให้เห็นความอลังการความมาเจสติกของเขานะครับ ต้นมะกอกโอลิฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลนะครับ จะเห็นคนดังๆปลูกกันเยอะเลยพอสมควรเลย เอ่อเช่นคุณอ้ำพัชราภาก็ปลูก สำหรับคนที่เชื่อเรื่องดวง ความเป็นสิริมงคล ปลูกเอาไว้ก็เสริมบารมีเสริมสิริมงคลให้กับบ้านของเราได้ครับ ตอนนี้เรา พาวนเข้ามา ดูต้นโอฮิบังกาที่เป็น ต้นที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ในสวนเรานะครับ ทั้งหมดนี้เข้ามาได้ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าใบเขาเริ่มออกมาใหม่แล้ว เป็นต้นไม้ที่ฟื้นตัวได้ดีมาก เพราะว่าเขาเดินทางมาจากเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยใช้เวลาเกือบสองเดือนนะครับ ทุกล็อตเนี่ยเรากว่าจะได้มาเนี่ย ยาก คัดแล้วคัดอีกกว่าจะได้ต้นพวกนี้มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นเล็กกัน นอกจากสายพันธุ์ที่เป็นต้นใหญ่หลายๆร้อยปีแล้วนะครับสวนเราก็จะมีต้นที่ขนาดเล็กลงมาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรามีแบบไหนบ้าง อ่าเดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก่อน นี่ครับ อันเนี้ยเป็นไซส์ขนาดกลาง ขนาดกลาง สำหรับ คนที่ มีพื้นที่ จำกัด นะครับอย่างเช่นทาวน์โฮม หรือว่าบ้านบ้านที่อยากจะเอา ต้นพวกนี้ขึ้นไปชั้นสองหรือชั้นสามนะครับทำ courtyard อยู่ตรงกลางชั้นบน ต้นพวกนี้เหมาะมากก็อายุประมาณแปดสิบปีถึงหนึ่งร้อยปีนะครับ สามารถใส่กระถางวางในมุมต่างๆของบ้านก็สวยดีนะครับ นี่นะ สวยนะครับต้นนี้ ขนาดไม่ใหญ่มากเกินไปแต่เราได้ ได้ความขรุขระความมีเสน่ห์ของไม้โบราณด้วยนะ ต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้สวยต้นนี้สวยเหมือนกัน ใบเป็นพุ่มกลมนะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราพาไปดูต้นจิ๋วๆนะครับ อา อายุน้อยๆมุดมามุดมามุดมา อ่า สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับเรามีต้นจิ๋วๆเหมือนกันนะนี่ ครับ ต้นนี้ ขนาดสี่สิบเซน นะครับต้นนี้ขนาดสี่สิบเซน แล้วก็มีขนาด หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซน แล้วก็ต้นขนาดหนึ่งเมตรครับพวกนี้เนี่ยเรานำเข้ามาจากอิตาลีทั้งหมดนะครับทุกต้นเลย สำหรับใครที่กลัวว่าเอ๊ะเรานำเข้าจริงไหมเรามาปักชำในประเทศไทยไหม ดูตรงนี้ได้เลยครับเรามี plant passport ทุกต้นนะครับทุกต้นจะมีพาสปอร์ตจะบอกเอ่อสายพันธุ์จะบอก origin ว่ามาจากที่ไหนอย่างตรงนี้นะครับอ่าจะเขียนไว้ว่ามาจากอิตาลีครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นไม้อื่นๆที่เรามีต้นนี้สตรอเบอรี่ นะครับ นำเข้ามาจากเนเธอร์แลนด์ครับ แล้วก็มีต้นองุ่นที่ใช้ทำไวน์ นะครับเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์เอ่อโวกวันเดอร์ลานนะครับนี่เป็นองุ่น สีเขียวแล้วก็จะมีองุ่นดำด้วย มีต้นแพรต้นเชอร์รี่แล้วก็แอปเปิล เรียกได้ว่ามีหลายๆอย่างเลยครับถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับการปลูกต้น olive อะครับ ที่สวนเราจะเน้นมากเลยว่าเราจะเน้นปลูกลงไปในกระถางแล้วเราทำต้นไม้ให้สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นกันนะครับที่เราปลูกเอาไว้ ในตอนที่เราลงปลูก เราใช้ดินสูตรพิเศษของเราแล้วเราลองก้นกระถางนะครับด้วยหินภูเขาไฟซึ่งหินภูเขาไฟเนี่ยช่วยในการระบายน้ำรับรองว่าต้น olive ของคุณ จะโตและมีสุขภาพที่ดีมากๆเลยครับ ด้านบนเนี่ย เราลง หิน เป็นหินเกล็ดสีขาวนะครับ แบบนี้ ก็เล็กๆแบบนี้นะครับ เราวางไว้ข้างบนแบบนี้ หน้าดินเนี่ย มีความสวยงาม วางลงไปไม่ว่าจะที่ไหน ก็สวยนะครับ นี่สวย ต้นนี้สวยมากๆเลย สำหรับต้นใหญ่ แต่ไม่ได้ใหญ่มาก เป็นต้นไซส์ที่เล็กลงนะครับ อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ต้นนี้ มาจากสเปนเหมือนกันนะครับ เป็นสายพันธุ์พิเศษ เรียกว่าสายพันธุ์เปียวโฮเว่นนะครับ เปียวโฮเว่นเนี่ยเรานำเข้ามาจากสเปน ลักษณะของเอ่อตัวลำต้นเขาจะมีความเป็นลำต้น young skin นะครับ ลำต้นดูยังเป็นเด็กๆอยู่ แต่ก็ใหญ่โตมากพอที่จะวางแล้วทำให้พื้นที่เนี่ยมันดูสวยได้ ต้นนี้ขายไปแล้วด้วยนะครับ ต้นนี้เป็น เมเลเนียฟากา อายุเยอะแล้ว อายุ น่าจะ แปดร้อย ปีขึ้นไปนะครับ ต้นนี้ เพิ่งจะขายไปเมื่อวานเอง <laughs> แต่เรามีต้นใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ ครับ ต้นนี้อยู่กับเรามาประมาณหนึ่งเดือน นะครับ ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยไม่มีใบเลย เพราะว่าเขาไม่ได้น้ำอะตอนที่เขาเดินทางมานะครับ สองเดือนไม่มีการรดน้ำ ใบเขาร่วงหมดเลย เราก็ ลงปลูก ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยของเราก็เป็นสูตรพิเศษนะครับ ได้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรหลายท่านนะครับ เอ่อ ให้คำปรึกษาเรา เราก็ ถือว่า เป็นคนโชคดีนะ มีเพื่อนที่ดีๆเยอะนะครับ เราก็เอา เอาความรู้เนี่ยมาดูแลต้นไม้ของเรา ครับ เอ่อ การดูแลรักษาทุกๆสายพันธุ์ดูแลเหมือนกันนะครับ ปลูกเขาในที่ที่มีแดด แดดเต็มวันได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็รดน้ำวันละครั้งตอนเช้า ปุ๋ยเนี่ยเราก็มีปุ๋ยสูตรพิเศษที่เราสามารถ เอ่อ ให้คำปรึกษาลูกค้าได้หลังจากที่ลงปลูกแล้ว ถามเราได้เลย เราดูแลด้วยตลอดนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมต้นโอลีฟที่สวยงามแบบนี้นะครับ ร้านเราเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ การเดินทางสะดวกมากครับ มาจากเมกะบางนา ผ่านตึกเนชั่น ลอดใต้สะพานศรีนครินทร์นะครับ เอ่อ จะเห็นซอยบางนาตราด สี่สิบแปด อยู่ซ้ายมือ เข้าซอยมาเพียง สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ก็จะเห็นป้าย La Primavera สวนโอลิฟเมดิเตอร์เรเนียน การเดินทางสะดวกมากๆครับ ต่อจากนี้เราจะลงคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยคำถามเกี่ยวกับต้นมะกอกโอลีฟ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาการปลูกหรือต้นไม้เข้าใหม่ คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรา Facebook La Primavera ต้นมะกอกโอลีฟนำเข้า YouTube olivetreebkk Instagram olivetreebkk สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ